ตื่นตื่นตื่นลุงดุ๊บ โอ้ เมื่อคืนดูหนังดึกไปหน่อย ตื่นไปทำกับข้าวเลยแล้วตอนเย็น ครับผม โอ้ยลุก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  โอ้ย อ้าวก็ดูนะ เอฟ ซี น้องๆทั้งหลายดูซิตอนนี้กี่โมงตอนนี้คือห้าห้าโมงเย็นนะ แล้วดูฟ้านะเอ้ย ทำไมวันนี้จำเป็นต้องปลากระป๋องเข้าใจยังเอ๋ย นี่ข้างในนะข้างในบ้านลุงดุ๊กนะ ทักทายพี่เขาเลยเป็นไฟทักทาย ทักทายที่เป็นไฟ นี่หน้าที่ลุงดุ๊กก็คือต้องเลี้ยงไอ้ตัวนี้แหละ เข้ามาฝากประมาณ ตั้งแต่มันเล็กอ่ะจนมันโตละ <laughs> จนรักเขาละ เขาชื่อเฟรนไฟเฟรนไฟ มัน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 เป็นนางอายผู้หญิงนะเนี่ย อ้าวมาดูข้างนอก นี่คือห้าโมงเย็นณทาวีทาวน์สเตชัน นี่คือหน้าบ้านลุงดุ๊บนะ เห็นฝนยัง โอ้เดี๋ยวก็เป็นทะเลสวนสยามแน่ๆมาแววลุงดุ๊บมาแวววันนี้ชวนดูหนังแต่เย็นเลยโหยเมื่อวานมาดูไปเปิดหนังเก่าดูดูมาหลายรอบแล้วเรื่องนี้สนุกดี ด็อกเตอร์คะ เราทดลองกันมาเป็นร้อยๆครั้งแล้วนะคะไม่เห็นมันจะได้เรื่องเลย ไม่เป็นไร เราต้องทำแม้มันจะสำเร็จเพียงครั้งเดียวเพื่อมนุษยชาติ แม่คำคมเรื่องนี้ แม้โลกจะมีจุดจบแต่เราก็ไม่ควรจะจบไปตามโลกนั่นแน่ ผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนคนนี้เขาดังนะ ลองไปดูหนังหนังเขาทำดังหลายเรื่องนะจ๊ะลุงดุ๊บชวนดูหนัง เดี๋ยวเย็นนี้จะทำอะไรเดี๋ยวลุงดุ๊บบอกอีกทีคริสโตเฟอร์โนแลนเขากำกับอะไรบ้าง แอนแอนแอน Inception เขากำกับหลายเรื่องอะแต่ลุงดุ๊บเอามาให้ให้ดูเป็นตัวอย่าง วันนี้ลุงดุ๊บจะทำอะไร ไม่อยากไปนอก มืดอีกแล้วขอเปิดไฟนี้ แต่แต่แต่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เตือนคุณลุงดุ๊บเขาแล้วแต่เขาไม่ฟัง มัวแต่ดูอยู่นั่นแหละไอ้หนังคริสโตเฟอร์โนแลนน่ะ ดึกดึกดื่นดื่น ตื่นแล้วตื่นแล้วบนบนบนจัง วันนี้ทำอะไร มาดูเครื่องปรุงกันครับ นี่ยากเลย อะไรบ้างเอ่ย อันนี้หอยแมงภู่เหลือ อะไรมะนาว หัวหอม แล้วก็เครื่องอันนี้เครื่องอะไร เครื่องต้มยำนะข่าอ่อนตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้อะไร เห็ดฟาง แล้วนี่อะไรพริกกะเหรี่ยงและพริกจินดาเพื่อความเผ็ดร้อน ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีตามสไตล์คนไทย ผักเอ้ยผักชีโรยหน้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันจ้า จัดไป มาแล้ว ตอนแรกเราก็เคยอย่างนี้ ใส่น้ำไปก่อน ตกใจ แม่ลุงลุงมีขวัญอ่อน แก่ไม่น่าขวัญอ่อนนะหูน่าจะตึงนะ <laughs> ใส่แค่นี้ไม่ต้องเยอะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่อุปกรณ์ไปดังนี้ สังเกตจะไม่ค่อยได้ยินเสียงฝนเพราะลุงนั่งรอชั่วโมงหนึ่งกว่าจะทำ มันตกไปชั่วโมงแต่โชคดีว่ามันมันหยุด แล้วก็ใส่นี่นะ นี่อะไร หอมทุบเนื้อต้องทุบให้กลิ่นน้ำมันมันออก แล้วก็ ตะไคร้ทุบเหมือนกัน ใส่ไปเลย เมนูนี้ง่ายๆ ใครเคยไปภูกระดึงบ้างเลย จังหวัดเลย ลุงดุ๊กก็ขึ้นมาสี่ห้าครั้ง น่าจะสี่ถึงหกครั้งอ่ะเพราะขึ้นตั้งแต่มสาม พอจบปุ๊บสอบเข้าเทคโนโคราชสถาปัตย์สถาปัตย์ได้ก็ก็ไปฉลองกันที่ภูกระดึง แล้วพอมาเรียนที่โคราชก็ภูกระดึงบ่อยมาก เพราะอะไรบอกว่าพอเด็กอีสานมันไม่ได้ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ อยู่โคราชเนาะเดี๋ยวรอมันน้ำมันเดือดก่อนเด้อ อ่าพอน้ำมันเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมใส่ไปเลยพระเอกของเรา ปลากระป๋อง คิดถึงเวลาถ้าใครเป็นเด็กหอเด็กมหาลัย เพราะตอนมหาลัยก็ไม่ค่อยมีตังค์นะปลากระป๋อง แล้วเครื่องไม่ครบขนาดนี้ด้วยตอนตอนเรียนนะนะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปขอให้เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆตอนนี้ลุงดุ๊บรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปว่าจะใส่อะไร นะพอฝนมันหยุดอากาศเย็นฟังเทซี่แชปแมนรู้จักป่ะนักร้องผิวดำร้องเพราะมาก พูดทำไมเนี่ย เขาจะมาดูอาหาร ไม่ต้องคนเขี่ยๆพอ เดี๋ยวมาดูตอนมันเดือดอีกทีแล้วเดี๋ยวเพิ่มน้ำลุงดุ๊บจะเพิ่มน้ำอีกนิดนึง ขั้นตอนต่อไป ขาดไม่ได้ รสดี มันเหลือนิดเดียวใส่ไว้ ตอนนี้ลุงดุ๊บเห็นเห็นไหมสีน้ำมันจืด ลุงดุ๊บเป็นคนซาดิส <laughs> พอดีเนี่ยไปเจอที่เซเว่นเนี่ยมันเป็นซองเลยไม่กี่บาท เพิ่มสีสันมันได้น้ำพริกเผา ปกติเขาไม่ใส่กันหรอกแต่ลุงดุ๊บก็อแดมเอา อาหารมันไม่ตายตัวนะแต่ไม่ใช่ฉีกจนแบบเวอร์อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย มันอยู่ในหมวดต้มยำมันใส่ได้น้ำพริกเผา แต่นี่คนได้แล้วนิดนึง จริงๆมันคนได้แหละเพราะมันไม่ได้ปลาสด <laughs> เดี๋ยวรอเดือดอีกที แล้วมาดูกันนะจ๊ะ ตามด้วยพริกกับหอยแมงภู่ที่เหลือเสียดาย ช่วงนี้ต้องประหยัดนะ ก็สงสาร ก็สงสารตัวเองนะแล้วก็สงสารคนอื่นด้วยที่เขาลำบากกว่าเราเนาะ สู้ๆนะเพื่อนๆพี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้ทุกคน ขอบารมีหลวงปู่ทวดช่วยทุกคนเด้อ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว เคล็ดลับ ไปหาซื้อพริกกะเหรี่ยง เผ็ดได้ใจลุงจริงๆพอละไม่ต้องใส่อะไรเลยตอนนี้น้ำตรงน้ำตาลไม่ต้อง เพราะมันหวานของมันแล้ว เยี่ยมเลย แม่ กูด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  อยากให้ได้กินกันจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงดุ๊บด้วยเด้อ subscribe นะสำคัญนะ แล้วกดกระดิ่งด้วยจะได้ติดตามกันเด้อ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็สอบถามลุงดุ๊บได้ อะไรตอบได้พอตอบได้ก็โอเค ลุงดุ๊บไม่ใช่คนดีนะหรอก ข้อเสียของลุงดุ๊บคือพูดไม่ค่อยเพราะ บางทีติดสนุกอ่ะตอนนี้ก็พยายามลดแต่ก็ลดไม่ได้มัน มันทำมานานนะแต่จิตใจพอจิตใจดีนะ เขาจะรู้ไปทำไมเนี่ย ป้าหอใส่เฟกให้ด้วยตอนเนี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาบ้างก็ดีนะ พอประมาณพอพอแล้ว พูดเองตอบเองเออดีเว้ย <laughs> พอน้ำกำลังจะเดือดนี่ พอดีที่ตู้เย็นมันมีมะเขือเทศเหลือใส่เข้ามาได้อยู่ในหมวดเดียวกันผักชีไปเรื่อยไงหั่นแต่ไม่ต้องหั่นทีนะ ใส่เข้าไปเพิ่มความหอม โอ้โหสีน่ากินไหมจ๊ะ ขั้นตอนต่อไป ดูรูปยอมรับไอเห็ดฟางมันดำไปหน่อยเพราะว่าไม่รู้ใส่ในถุงแล้วมันมีน้ำเข้าอ่ะ แต่ยังไม่ขึ้นราไม่อะไรกินได้ วันเดียวดันไม่รู้อยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวนะลองดูว่าน้ำมันเยอะไปละ เดี๋ยวเอาน้ำออกนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายนี่นะ ใบมะกรูดฉีก กับลูกโดดจำเป็นมาก ใบมะกรูดอย่าใส่ตอนตอนแรกเพราะว่ามันจะไม่หอม สิ่งที่จำไว้เลยนะสูตรลุงดุ๊บนะ มะนาวกับพวกนี้จะใส่ตอนหลังเลยเพราะมะนาวอ่ะใส่ตอนแรกมันจะไม่มีเปรี้ยวอะไรมันจะขมมากกว่า ใส่ไปเลย สีสวยไหมจ๊ะ โอ้โห เปิดร้านก็เจ๊งอย่างเงี้ยเครื่องเยอะ <laughs> เป็นไง หน้าตาน่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวลุงดุ๊ฟจัดจานแล้วบีบมันมะนาวแล้วก็เดี๋ยวถ่ายไปให้ตอนหลังนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงดุ๊ฟด้วยเด้อ ขอบพระคุณมากครับ เอฟ ซี ที่โทรมาคนนั้นจะเอาสูตรอันนั้นบอก ช่วงนี้ฝนมันตกเดี๋ยวให้ลุงดุ๊ฟแบบว่าได้ออกไปข้างนอกก่อนเด้อ ขอบคุณที่ติดตามกันถึงคนจะดูไม่เยอะห้าร้อยกว่าคนลุงดุ๊ฟก็ดีใจแล้ว ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดกับกด subscribe ให้ลุงดุ๊ฟด้วยนะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนจัดจาน จัดจานจัดไม่ไหวละจัดหม้อ แหมพูดซะสองแง่สองงามนี่จัดหม้อนี่จ้า เห็นควันไหม น่ากินไหมเอ่ย ลองไปทำดูเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงดุ๊ฟด้วยนะ love love ทุกคน ขอให้มีกำลังใจสู้ ปัญหามันเยอะก็ไม่เป็นไร ขอให้เรามีเพื่อนดีๆ สักคนหนึ่งคอยปรับทุกข์อะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราต้องอย่าอยู่กับที่เด้อ ลุงดุ๊ฟขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ลุงดุ๊ฟด้วยเด้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ไปนะเด้อ เป็นไงฉุยไหมหอมฉุยไหม กลิ่นเป็นไง ได้กินยัง โอเคนะ ได้กินแล้วนะ เป็นอันเสร็จพิธี love love ทุกคน